เอ้ย
พ่อ
อะไร
ถ่ายรูปหน่อย
เอากำลังกินอยู่มาถ่ายอะไร
เอาถ่ายรูปหน่อย ก็ยิ้มแล้วแม่
เอ้ย
หุบแถว นี่แหละ
อันนี้คือพี่น้องชาย
อ๋อน้องชายพี่เหรอ
ฝาแฝดกันค่ะ
ผมตามน้องต้น
โอ้ตามน้องต้น
ก็ไม่เห็นกันตั้งนานนะ
หน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ
ก็บล็อกเดียวกัน
โอ้
เราคานออกมาก่อน แล้วบัดนี้เราตกกัน อันนั้นหมอเศร้าว่าท่าน หมอเศร้าว่าท่านเลยตกลงไปหน้าอยู่ลงไปเลย
มันน้ำซ้ำมัวมาเหยียบ
ปกติหน้าผากเราสิบ่กว้างกว่านี้ หน้าผากเราสิแคบๆ พอตกไปหน้าผากก็ไถ ไถไปอีกแล้ว ผมก็เลยอยู่ขึ้นมานี่
สร้างบ่ตายเนาะบักนั้นเนาะ
เออ แม่ แม่
ฮะ
ไปผัดซีอิ๊วให้หน่อย
ผัดซีอิ๊วเหรอ ผัดซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว ผัด ถ้าผัดต้องใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน ซีอิ๊วดำ อยากกินแนวบ่คือหมู่ ซีอิ๊ว ส่ำนี้ตั๊วเนาะ เป็นหยังก็ ผัดซีอิ๊ว อ่ะ ผัดซีอิ๊ว
มาสักที อะไรนี่
ผัดซีอิ๊วไง อยากกิน อยากกินแนวนี้ โอ้
ผัดซีอิ๊ว
ฮะ